แล้วชุมนุมชนทั้งหมดก็เปล่งเสียงร้องไห้และประชาชนร้องไห้ในคืนนั้น และลูกหลานอิสราเอลทั้งหมดบ่นต่อว่าโมเชและอาโรนและชุมนุมชนทั้งหมดกล่าวแก่พวกเขาว่า ถ้าเราตายในแผ่นดินมิสราอิมก็ดี หรือถ้าเราตายในถิ่นทุรกันดารนี้ก็ดี และทำไมยาฮูอา จึงนำเรามายังแผ่นดินนี้เพื่อล้มตายด้วยดาบเพื่อให้ภรรยาและลูกๆของเราเป็นเหยื่อจะไม่ดีกว่าหรือที่เราจะกลับไปมิสราอิม และพวกเขากล่าวต่อกันว่า ให้เราแต่งตั้งผู้นำและกลับไปมิสราอิมกัน แล้วโมเชและอาโรนก็ซบหน้าลงต่อหน้าที่ประชุมทั้งหมดของชุมนุมชนลูกหลานอิสราเอล และยาฮูชาบุตรชายนูนและคาเล็บบุตรชายเยฟุนเนผู้ที่อยู่ในหมู่คนที่ได้สำรวจแผ่นดินนั้นได้ฉีกเสื้อผ้าของตน และพวกเขาพูดกับชุมนุมชนทั้งหมดของลูกหลานอิสราเอลว่าแผ่นดินที่เราได้ผ่านไปสำรวจนั้นเป็นแผ่นดินที่ดีเยี่ยมยิ่ง หากยาฮูอาทรงพอพระทัยในเราแล้วพระองค์จะทรงนำเราเข้าไปในแผ่นดินนี้และประทานให้เราแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบ่า เพียงแต่อย่าได้กบฏต่อยาฮูอาและอย่ากลัวประชาชนของแผ่นดินนั้นเพราะพวกเขาเป็นอาหารของเราการป้องกันของพวกเขาได้จากไปแล้ว และยาฮูอาทรงสถิตกับเราอย่ากลัวพวกเขา แต่ชุมนุมชนทั้งหมดกล่าวที่จะเอาหินขว้างพวกเขาแล้วสง่าราศีของยาฮูอาก็ปรากฏในพลับพลาแห่งการประชุมต่อหน้าลูกหลานอิสราเอลทั้งหมด และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่าประชาชนเหล่านี้จะดูหมิ่น เราอีกนานเท่าใดและพวกเขาจะไม่เชื่อถือเราอีกนานเท่าใดทั้งที่เราได้ทำหมายสำคัญทั้งหลายในหมู่พวกเขา ให้เราโจมตีเขาด้วยโรคระบาดและทำให้เขาสูญเสียมรดก และทำให้เจ้าเป็นประชาชาติที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งกว่าเขา และโมเชกล่าวแก่ยาฮูอาว่าแล้วชาวมิสราเอลจะได้ยินเรื่องนี้เพราะด้วยฤทธิเดชของพระองค์พระองค์ได้นำประชาชนเหล่านี้ขึ้นมาจากท่ามกลางพวกเขา และพวกเขาจะกล่าวแก่ชาวแผ่นดินนี้ที่ได้ยินว่าพระองค์ยาฮูอาอยู่ท่ามกลางประชาชนเหล่านี้ว่าพระองค์ยาฮูอาปรากฏพบหน้ากันและเมฆของพระองค์ยืนอยู่เหนือพวกเขาและพระองค์เสด็จนำหน้าพวกเขาด้วยเสาเมฆในเวลากลางวันและด้วยเสาไฟในเวลากลางคืน บัดนี้หากพระองค์จะฆ่าประชาชนเหล่านี้เป็นคนเดียวแล้วประชาชาติที่ได้ยินชื่อเสียงของพระองค์จะพูดกันว่า เพราะพระยาเวห์ไม่สามารถนำชนชาตินี้ไปยังดินแดนที่พระองค์ทรงสาบานว่าจะประทานให้ได้พระองค์จึงทรงฆ่าพวกเขาในถิ่นทุรกันดาร และบัดนี้ข้าพระองค์อธิษฐานขอให้ฤทธิเดชของยาฮูอายิ่งใหญ่ ดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า ยาฮูอาทรงอดทนและมีความเมตตาอันยิ่งใหญ่ทรงอภัยความชั่วร้าย และการละเมิดแต่จะไม่ทรงปล่อยให้พ้นโทษเด็ดขาดทรงเยี่ยมเยียนความชั่วร้ายของบรรพบุรุษแก่ลูกหลานถึงชั่วอายุที่3และที่4ขอพระองค์ทรงอภัยความชั่วร้ายของประชาชนนี้ตามความยิ่งใหญ่แห่งความเมตตาของพระองค์ ดังที่พระองค์ได้ทรงอภัยประชาชนนี้ตั้งแต่มิสราอิมจนถึงบัดนี้ และยาฮูอาตรัสว่าเราจะอภัยตามคำของเจ้า แต่แท้จริงแล้ว ดังที่เรามีชีวิตอยู่และแผ่นดินโลกทั้งหมดเต็มไปด้วยสง่าราศีของยาฮูอา เพราะไม่มีใครในบรรดาผู้ชายเหล่านี้ ที่ได้เห็นสง่าราศีของเราและหมายสำคัญที่เราได้กระทำในมิสราอิม และในถิ่นทุรกันดารและได้ทดลองเรา10 ครั้งแล้ว และได้ฝ่าฝืนเสียงของเรา จะได้เห็นแผ่นดินที่เราปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของพวกเขาและไม่มีใครในบรรดาผู้ที่ดูหมิ่น เราจะได้เห็นแผ่นดินนั้น แต่ผู้รับใช้ของเราคาเล็บเพราะเขามีจิตวิญญาณที่แตกต่าง ในตัวเขาและได้ติดตามเราอย่างสมบูรณ์เราจะนำเขาเข้าไปในแผ่นดินที่เขาได้ไปและเชื้อสายของเขาจะได้รับมรดกแผ่นดินนั้น เนื่องจากชาวอามาเลไคต์และชาวเคนาอันอาศัยอยู่ในหุบเขาจงหันกลับในวันพรุ่งนี้และออกเดินทางเข้าไปในถิ่นทุรกันดารโดยทางทะเลแห่งต้นกก และยาฮูอาตรัสแก่โมเชและแก่อาโรนว่า จนกว่าเมื่อไหร่ที่ชุมนุมชนชั่วร้ายนี้จะบ่นต่อว่า เราเช่นนี้เราได้ยินเสียงบ่นที่ลูกหลานของอิสราเอลกำลังบ่นต่อว่าเรา จงกล่าวแก่พวกเขาว่าดังที่เรามีชีวิตอยู่ยาฮูอาประกาศว่า ดังที่พวกเจ้าได้พูดให้เราฟังเราจะกระทำแก่พวกเจ้าเช่นนั้น ซากศพของพวกเจ้าที่ได้บ่นต่อว่า เราจะล้มลงในถิ่น ทุรกันดารนี้ทุกคนที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ตามจำนวนทั้งหมดของพวกเจ้าตั้งแต่อายุ20 ปีขึ้นไป ไม่มีใครในพวกเจ้านอกจากคาเล็บบุตรชายของเยฟุนเนและยาฮูชาบุตรชายของนูนจะเข้าไปในแผ่นดินที่เราปฏิญาณว่าจะให้พวกเจ้าอาศัยอยู่ แต่เด็กเล็กๆของพวกเจ้าที่พวกเจ้าพูดว่าจะกลายเป็นเหยื่อเราจะนำพวกเขาเข้าไปและพวกเขาจะรู้จักแผ่นดินที่พวกเจ้าได้ปฏิเสธ แต่สำหรับพวกเจ้าซากศพของพวกเจ้าจะล้มลงในถิ่นทุรกันดารนี้ และบุตรชายของพวกเจ้าจะเป็นคนเร่ร่อนในถิ่นทุรกันดาร40 ปีและจะแบกรับการเล่นชู้ของพวกเจ้าจนกว่าซากศพของพวกเจ้าจะถูกผลาญในถิ่นทุรกันดาร ตามจำนวนวันที่พวกเจ้าไปสอดแนมแผ่นดิน40 วัน1วันต่อ1ปี1วันต่อ1ปีพวกเจ้าจะต้องแบกรับความคดโกงของพวกเจ้า40 ปีและพวกเจ้าจะรู้จักการทรงตัดขาดของเรา เราคือยาฮูอาเราได้ตรัสแล้ว เราจะกระทำสิ่งนี้แก่ชุมนุมชนที่ชั่วร้ายทั้งหมดนี้ที่กำลังประชุมต่อต้านเราในถิ่นทุรกันดารนี้พวกเขาจะถูกผลาญและที่นั่นพวกเขาจะตาย และคนเหล่านั้นที่โมเชส่งไปสอดแนมแผ่นดิน ผู้ที่กลับมาและทำให้ชุมนุมชนทั้งหมดบ่นต่อว่าเขาด้วยการนำรายงานที่ชั่วร้ายเกี่ยวกับแผ่นดินมา แม้แต่คนเหล่านั้นที่นำรายงานที่ชั่วร้ายเกี่ยวกับแผ่นดินมาได้ตายด้วยโรคระบาดต่อพระพักตร์ยาฮูอา ในบรรดาคนเหล่านั้นที่ไปสอดแนมแผ่นดิน มีเพียงยาฮูชาบุตรชายของนูน และคาเล็บบุตรชายของเยฟุนเนเท่านั้นที่รอดชีวิต และเมื่อโมเชกล่าวถ้อยคำเหล่านี้แก่บุตรทั้งหมดของอิสราเอลประชาชนก็โศกเศร้าอย่างยิ่ง และพวกเขาลุกขึ้นแต่เช้าตรู่และขึ้นไปยังยอดเขากล่าวว่า ดูเถิดเราได้ทำบาปจริงๆแต่เราจะขึ้นไปยังสถานที่ที่ยาฮูอาได้ตรัสไว้ แต่โมเชกล่าวว่าเหตุใดพวกเจ้าจึงละเมิดพระบัญชาของยาฮูอาในเวลานี้เมื่อมันจะไม่เจริญรุดหน้า อย่าขึ้นไปเกรงว่าพวกเจ้าจะถูกศัตรูของพวกเจ้าโจมตีเพราะยาฮูอาไม่ได้อยู่ท่ามกลางพวกเจ้า เพราะชาวอามาเลไคต์และชาวเคนาอันอยู่ที่นั่นต่อหน้าพวกเจ้าและพวกเจ้าจะล้มลงด้วยดาบเพราะพวกเจ้าได้หันไปจากยาฮูอาแล้วยาฮูอาจึงไม่ได้อยู่กับพวกเจ้า แต่พวกเขากล้าหาญที่จะขึ้นไปยังยอดเขาแต่หีบพันธสัญญาของยาฮูอาและโมเชไม่ได้ออกจากค่าย ดังนั้นชาวอามาเลไคต์และชาวเคนาอันที่อาศัยอยู่ในภูเขานั้น จึงลงมาและโจมตีพวกเขาและตีพวกเขาให้แตกพ่ายแม้กระทั่งถึงฮอมา